รถคันใหม่ครับ Mclaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส มันดีหรือเปล่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูครับ ตาแรกครับผมจะเล่นเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Summer เล่นเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ Libby เล่นเป็น อาร์ สามห้า ก็ฝีมือก็อาจจะพอๆกัน ผมอาจจะไม่เก่งเท่า แต่ก็คิดว่าน่าจะเปรียบเทียบกันได้อยู่ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อาร์ สามห้า ได้เรื่องอัตราเร่งที่แซงไปข้างหน้าครับ ส่วนการเข้าโค้งนี้ เก้าหนึ่งหนึ่ง กับ ห้าเจ็ดศูนย์ จะดีกว่า อาร์ สามห้า แน่นอน อ่า ถ้าเทียบกับฝีมือที่เท่ากันนะนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าสูสีอยู่
Stay calm and control the drift angle.
ข้างหน้านี่จะเป็นโค้งไหลยาวแล้ว เรามาดูกัน ชัดเจนเลยนะว่า อาร์ สามห้า ของลิบิสู้ไม่ได้แล้วครับ สู้ไม่ได้แล้วนะ ก็จะเหลือ เก้าหนึ่งหนึ่ง ของผมกับ ห้าเจ็ดศูนย์ ของซัมเมอร์นะ ซึ่งการเลี้ยงเขียวตรงเนี้ยจะสูสีกันระหว่างสองคันนี้ อาร์ สามห้า ตกกระป๋องไปแล้ว เจอโค้งไหลยาวอย่างนี้ อ่า เปรียบเทียบให้
Now that's the speed of an ace driver.
ดูชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงเขียวเหมือนกัน สองคันนี้ก็จะสูสีกันครับ การเลี้ยงเขียว อ่า เลี้ยงเขียว สองคันนี้สูสีกันครับ ตอนนี้ อาร์ สามห้า เราไม่พูดถึงแล้วนะ ตกกระป๋องไปแล้ว ตรงนี้จะหักแดงนิดนึง คันของผมจะเสียเปรียบนิดนึง ถ้ามีการหักแดงจะช้ากว่านิดนึง อ่า ถ้าเลี้ยงเขียวสูสีกัน
Follow the suggested line. Cornering will be easier this way.
ถ้ามีเหลืองมีแดงเมื่อไหร่ คันของผมเตรียมตัวช้ากว่าได้เลย อ่า มีแดงมาเนี่ย คันผมเตรียมช้ากว่าเนี่ย ก็จะดูครับ ก็จะเริ่มห่างแล้วนะ พอมีการดิฟยูเทิร์นเข้ามา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะ ผมอาจจะเก่งไม่เท่าซัมเมอร์นะ มันก็เลย อ่า เทียบลำบากนิดนึง แต่ผมก็คิดว่ามันพอเทียบกันได้อยู่ อ่า แล้วซัมเมอร์ก็เข้าไปก่อนครับ ตามมาด้วยผม ส่วน อาร์ สามห้า ของลิบิสู้ไม่ได้ครับ เรามาดูเวลากัน ซัมเมอร์ หนึ่งนาทีสี่ห้า เก้าหนึ่งหนึ่ง ของผมนาทีสี่หก ลิบินาทีห้าสิบ เรามาดูเกมที่สองครับ ผมเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ซัมเมอร์เป็น อาร์ สามห้า ลิบิเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ สลับกัน อ่า เหมือนเดิมครับ ออกตัว อาร์ สามห้า ได้เปรียบ นำไปก่อนเลยทางตรง แต่เข้าโค้งเมื่อไหร่ อาร์ สามห้า เตรียมโดนบอกเลย เข้าโค้ง แต่นี่ซัมเมอร์เป็น อาร์ สามห้า ที่โหดมากครับ ผมก็ยังแซงไม่ได้ อ่า ตรงนี้แหละ โค้งไหลยาวตรงนี้
Watch for the reference point.
วัดใจ อาร์ สามห้า เลยว่าจะสู้ได้ไหม
Pull the handbrake in time.
ไหลยาว อาร์ สามห้า ซัมเมอร์ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ไหลไม่แรงนะ อาร์ สามห้า ยังไงก็สู้ไหลยาวไม่ได้ตรงนี้ เลี้ยงเขียวก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่ง ของผมกับ ห้าเจ็ดศูนย์ ของลิบี้ครับที่สูสีกัน อ่า ก็เหมือนตาที่แล้วเลย อาร์ สามห้า ตกกระป๋อง
On the suggest on the suggested line. Take the turn steadily and drive on.
เลี้ยงเขียวเหมือน กันก็จะ สูสีกันครับ สองคันนี้ เลี้ยงเขียวสูสีกัน หักแดงเมื่อไหร่ คันของผมช้ากว่านิดนึง
Take your time, delay the handbrake if needed.
อันนี้เริ่ม ห่างแล้วครับ อ่า แล้วผมพลาดนิดนึง อันนี้เป็นความกากของผมเองละ เล่นพลาด อ่า ก็เทียบชัดๆนะครับว่า สองคันนี้จะมีความใกล้เคียงกันนะ ห้าเจ็ดศูนย์ ก็ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีกว่ามากมายขนาดนั้น ก็ถือว่ายังสูสีกับ เก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่ อ่า แล้วลิบิพลาดข้างหน้าครับ ถือว่ายังสูสีพอสู้กันได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็คนเล่นด้วย เรามาดูเวลากัน อันนี้ผมเข้า สี่เจ็ด เลย มีพลาดถือว่าช้ามาก รีบีก็พลาดเหมือนกัน สี่เจ็ด เหมือนกันครับ ส่วนซัมเมอร์ที่ว่าตึงๆ อาร์ สามห้า ไป สี่เก้า เลย อ่า เทียบเวลาให้เห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ อาร์ สามห้า ตกกระป๋องไปแล้ว ส่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง คันเก่ากับ ห้าเจ็ดศูนย์ คันใหม่นี้ ถือว่าสูสีกันครับ ขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็คนเล่น ก็เอาไว้พิจารณากันดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดูชัดๆ เรามาดูกราฟคันนี้กันครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้จะเก่งในเรื่องการเลี้ยว การ drift แดง แล้วก็การเลี้ยงเขียวเก่งหมดเลย ส่วนอัตราเร่งกับ top speed เนี่ยอาจจะด้อยไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร ถ้าเราไปเทียบกับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยว่าสไตล์การเล่นจะต่างกัน เก้าหนึ่งหนึ่ง จะเน้นเรื่องอัตราเร่งที่ดีกว่า การเลี้ยวที่ดี แล้วก็เลี้ยงเขียวดีเช่นเดียวกัน แต่การ drift แดงของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่แย่มาก สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นด่านไหนที่เป็นด่านที่มีโค้งไหลยาว โค้งหักแดง คันใหม่นี้สู้ได้สบายครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็จะไปแพ้เรื่องอัตราเร่งนะ มันก็เลยจะสูสีกันก็ขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็คนเล่นด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ ระหว่าง ห้าเจ็ดศูนย์ กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ผมจะเล่นเองทั้งสองคัน ก่อนจะไปดูแวะชมโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับ Rut Shop Gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมให้เลือกเติมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ร้านเปิดทุกวัน ทักปุ๊บเติมปั๊บ สนใจ inbox ทักเพจหรือ add ไลน์ได้เลย Rut Shop Gaming
Countersteer right after a spin to straighten up.
You're absolutely owning it. Effortlessly taking the lead, my prodigy. Now our target is first place.
Watch for the reference point. Pull the handbrake in time.